สวัสดีค่ะหมอบอยนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่หมอหญิงคลินิกนะคะ วันนี้จะพามาดูการทำเครื่อง Coolsculpting ค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ความรู้สึกเหมือนน้ำแข็งมันดูดดูดแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าเจ็บทนไม่ได้อ่ะ คือถ้าอยู่อย่างนี้สี่ห้าก็ไหวอยู่ อยู่ไปชั่วโมงนึงก็ยังไหวอะค่ะ ได้สบาย อ่าตอนนี้ก็เหลืออีกห้าสิบนาทีนะคะ ที่ปอยต้องอยู่ในท่านี้เนาะระหว่างเนี้ยเรามี ออดเอาไว้เรียก เกิดอยากถามข้อสอบถามหรือว่ารู้สึกเมื่อยขาเมื่อยแขนอยากได้อะไรเพิ่มเติมหิวน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็กดเรียกพนักงานได้เลยนะคะ ระหว่างนี้ก็ปอยว่าจะหลับพักผ่อนเมื่อคืนอยู่เวรไม่ได้นอนค่ะ